ก็กินเองได้เป็นบางโตแล้วนะครับ กินกล้วยก็เก่งขนาดเลย ก็มีแต่คนถามราคามานะครับ โพสต์เท่าใดก็มีแต่คนถามราคานะครับ ใครอยากได้ก็มาเอาเองเลยครับ ตัวละ 1,000 ตัวละ 1,000 ครับ ใครอยากได้ก็มาเอา บ่ส่งนะครับ มันก็กินเองเป็นบางโตนั่นล่ะ แต่เฮาก็ป้อนซอยมันไปแหน่ แต่กินกล้วยนี่กินทุกโตนะครับ กล้วยกินเป็นเบิดทุกโตแล้ว แต่หัวอาหารน่ะ หัวอาหารไก่นี่ กินได้เป็นบางโตนะครับ ก็โอเคครับ